สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวแอปนะครับ เป็นแอปออกกำลังกายที่บ้านนะครับผม นี่เห็นเห็นแอปไหม Six Pack เนี่ยนะกดกดเลยแล้วกันนะลั่นอีกแล้ว ดูดิ <coughs> อ่าผมเปิดไว้แล้วนะครับ มันแอปมันก็จะประมาณนี้เลยเห็นปะมันจะมีข้างบนนะครับ มันจะมีระดับให้เลือกเห็นไหมไหมเป็นรูปสายฟ้าตรงข้างด้านซ้ายบนเห็นไหมว่ามีสายฟ้าสามอัน อันนี้คือ beginner นะครับ คือแบบว่าเริ่มต้นนะ Lose Belly Fat นี่คือแบบว่าลดพุงอ่ะ อืม แอปมันจะชื่อว่า Six pack in thirty Day นะครับ คือสามภายใน สามสิบ วันนั่นแหละนะครับ สามสิบ วัน left อ่า คือมันเหลืออีกเวลาอีก สามสิบ วันนะครับ ถ้าเกิดคุณเนี่ยกด เรียกว่ากด อ่ากดสตาร์ทวันนี้เนี่ย มันก็จะนับเป็นวันที่หนึ่งนะครับ คือทำตามแอปไปได้เลย คือคุณคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็กดวันที่สองวันที่สามเนี่ย สตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับ มัน <coughs> ก็จะบอกว่า complete ไปเท่าไหร่แล้วด้วยนะ อยู่อยู่ตรง day ที่สองเห็นปะข้างล่าง day ที่สองจะเขียนว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ complete นะอย่างเงี้ย คือคุณทำสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วในเดือนนี้นะ อ่า โอเค มันจะเนี่ย มันจะมีหลายอย่างมากนะครับ คือวันหนึ่งมันก็จะแบบให้ exercise แบบหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกันเลยไม่ซ้ำกันนะครับ เนี่ย <coughs> น่ะ วันหนึ่งเล่นท้องอย่างวันที่สามนะ สมมุติผมกดวันที่สามใช่ไหมอ่า มันจะมี mountain climber นะครับ abdominal leg raise plank นะครับ mountain climber อีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นทำเหมือนเป็นสถานีนะครับ อ่า ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเลือกระดับใช่ไหมเลือกระดับเห็นปะ intermediate คือแบบกลางๆอ่ะแบบกลางๆอ่ะ เออ คือแบบไม่เก่งอ่ะ ยังกลางๆอยู่ยังไม่ยังไม่โหดมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ intermediate นะครับ คือสำหรับคนที่แบบเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ คือไม่ใช่พวก beginner แล้ว อัน beginner คือผู้เริ่มต้นคือไม่เคยเล่นเลยนะสำหรับคนไม่เคยเล่นเลยนะครับ และอยากลดนะ อันนี้ rock hard abs คือแบบโหแบบหนักหนักหนักขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะ เออ นะ เหมือนเดิม สามสิบ plan นะครับ อันนี้เห็นป่ะว่าข้างล่างอ่ะ ไอตอนแรกอ่ะ beginner เห็นป่ะมันเป็นแค่ สิบห้า exercise เห็นไหมครับ วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สามเงี้ย เป็น สิบห้า exercise พอมาเป็น intermediate เมื่อไหร่เนี่ยปุ๊บ เอ้า มี สิบแปด ว่ะ สิบเจ็ด ว่ะ เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ มีวันพักด้วยนะ นี่ มีวันพักด้วยนะครับ วันที่ สี่ พัก คือเขาจะให้ออกวันที่หนึ่งเนี่ย สิบเจ็ด ท่า วันที่ สอง สิบแปด วันที่ สาม สิบเจ็ด ท่า แล้วก็พักวันหนึ่งนะครับ พักคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะ นั่งจิบกาแฟ เห็นรูปกาแฟปะ <laughs> เนี่ยดู อ่า เห็นไหม <coughs> คือเขาบอกว่าพอพอกดเข้าไปเนี่ย เมื่อกี้ผมกดไป กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย your body and muscle need to get some rest คือควรจะพักบ้างครับ คือไม่ใช่ว่าเล่นทุกวันไปเลยอย่างนี้นะ คือตัวกล้ามเนื้อของเราเนี่ย ก็ควรจะมีการพักด้วยนะครับ พอเรากด finish เสร็จมันก็จะสำเร็จแบบนี้นะครับ คือเป็นติ๊กถูกแบบเนี้ย อืม แล้วมันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ เราไปดู อ่า ตัวอันนี้เป็น advanced ครับ โอ้โห แบบมาสีแดงเลยนะ มีสายฟ้าสามอันเลย แสดงว่ามันโหดมากนะ เออสำหรับคนที่แบบเก่งๆแล้วอ่ะ เออ แต่อยากออกกำลังกายอะครับ คือเขาจัดมาให้ ยี่สิบหก exercise นะครับ ไอระดับแรกเท่าไหร่ สิบห้า อันสอง สิบแปด อันสาม ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ด้วยนะครับ โอ้โห เนอร์เลย ยี่สิบแปด ด้วยนะครับผม เยอะมากนะ เยอะมาก ไหนขอดูเข้าไปดูหน่อยโหยี่สิบหก exercise นะครับ มี bench leg twist นะครับ reverse crunch V curl นะครับ เอ้ย V crunch นะครับ โอ้โห เต็มไปหมด ดูดิอะ โอ้โห คืออันนี้คือระดับโหดนะครับ คือต้องแบบเก่งจริงๆอ่ะ ค่อย ค่อยเป็นอันนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดใครเริ่มต้นก็เอาอันนี้ไปก่อนก็ได้ คือเราต้องเริ่มลองเริ่มจาก beginner ก่อนนะ <coughs> ถ้าเป็นผมนะ ผมจะแบบมาปุ๊บเนี่ย ผมจะเริ่มจาก beginner ก่อน อ่ะ เริ่มจาก beginner เอ้ย มันรู้สึกว่าไหวใช่ปะเราก็สลับมานี่ อันนี้ intermediate เออ intermediate เนี่ย มันเหมาะกับเราเนี่ย เราก็อยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เอ้ย intermediate ก็ยังกระจอกอยู่อะเราสลับมานี่เลย ฟึบ โอ้โห เนี่ย Six pack abs แบบแบบ advanced เข้าใจว่า advanced อ่ะ อืม เป็นไงทุกคน ผม accent ผมได้ไหมสุดยอดไหมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า ว่าวันสมมติผมจำลองให้ดูว่าวันหนึ่งเนี่ย สมมติผมกดวันที่หนึ่งนะ ปึ๊บ <coughs> แล้วมันก็จะมีท่ามาบอกใช่ป่ะ แล้วมันก็จะให้กด start ใช่ป่ะ เราก็กด start ไปทีหนึ่ง ท่าแรกเป็น high stepping เนี่ย
Ready to go.
อ่า มัน ก็จะพูดกับเราด้วย
The next twenty seconds. High stepping.
เห็นไหม high stepping คืออันนี้คือ
Three,
ready to go คือเตรียมพร้อมนะจ๊ะ
two, one. Start. Do the exercise.
อ่า เราก็เริ่มไปอันน่ะเราก็ทำตามเขาใช่ป่ะ
twenty seconds. High stepping.
ยกเข่าเนี่ย ยกไปเรื่อย คือถ้าถ้าเกิดรำคาญไออีพูดเนี่ยนะ
Breathe naturally.
เราก็กด ไอ
Half the time.
ข้างๆเห็นป่ะรูปลำโพงอ่ะ เราก็กดมวย mute mute ไปเบย mute ไปเบยแบบนี้ มันจะมีคำว่า voice guide กับ close trip ด้วยนะ คือเป็นเสียงพูดอ่ะ อืม ถ้าเกิดใครรำคาญก็ปิดไปนะ แต่ผมจะเปิดให้แล้วกันอ่ะ จะได้จะได้ได้ยินเสียง โอเค นี่เป็นไง มันมีรูปกล้องด้วยเห็นรูปกล้องบ้าขวาบนอ่ะ
Three,
คือมันจะเข้าไปใน
two,
YouTube ให้แล้ว
one.
มันจะให้ให้ดูรายละเอียดว่า
Take a rest.
ยังไงอ่ะ
The next
ตัวนี้เป็นหน้าหน้านี้นะครับ
thirty seconds. Jumping jacks.
คือเราเราสามารถแบบ เอ้ยเฮ้ยมันให้พัก มึงให้กูพักแค่สามสิบนาที กูยังไม่หายเหนื่อยเลย กูกดบวกยี่สิบไปปุ๊บ มันจะบวกให้เราอีกยี่สิบวิ คือให้เราพักเพิ่มขึ้นนั่นแหละ <coughs> ข้างล่างมันจะบอกว่าท่าต่อไปเป็นท่าอะไรเห็นปะ jumping jack อีกสามสิบวินาทีเห็นไหม ถ้าเกิดว่าอุ้ยพักได้แล้ว เอ้ยพอแล้วอย่างเงี้ย เอ้ยแต่ยังไม่พอยังไม่พอกดต่ออืมเนี่ยโกงไปโกงไปเรื่อยๆ <laughs> โกงไปเรื่อยๆ คือสำหรับบางคนที่แบบเพิ่งเริ่มอะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ยังไม่ไหวอะเนาะ <coughs> แต่ละพื้นฐานแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ต้องเข้าใจไว้ณตรงนี้นะ แต่ว่าเราให้ให้เรารู้สึกของเราเองว่า เอ้ยไหวแล้วไหวแล้วปุ๊บกด skip ไป ไม่ต้องเพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ผลถ้าพักนานเกินนะครับ
Start. Do the exercise. thirty
เนี่ยก็จะท่า
seconds.
ต่อมาก็จะ
Jumping jacks.
jumping jack กันนะ jumping jack กันนะครับ
Your arms shouldn't be straight when you raise them above your head.
เออ ผมเริ่มรำคาญแล้ว ว่ะปิดดีกว่า อ่าเพราะถ้าเกิดใครฟังภาษา <coughs> อังกฤษไม่ออกเนี่ย ก็ลองกดตัวนี้ก็ได้นะ ขวาบนอ่ะผมกดรูปกล้องให้ดู เนี่ยมันก็จะเข้าเป็น YouTube เห็นไหม เนี่ยก็จะ jumping jack อย่าง เงี้ย
This is a full body exercise that works all your large muscle groups.
อ่า เราก็ ดูแต่ท่านะครับ ไม่เห็นเป็นไร ไม่เห็นเป็นไร พอแล้วรำคาญ
Jump.
อ่ะ เข้ามาแอปเหมือนเดิม อืมเนี่ยเห็นไหม ก็กระโดดไปตามเขาอ่ะสามสิบวิอ่ะ อ่า เสร็จปุ๊บ เอ้ย ฉันอยากเปลี่ยนท่าแล้ว เรากดไอ้นี่ได้ เราสามารถกดหยุดกลางคันก็ได้นะ นี่ตรงกลางเนี่ย เห็นไหม เราก็ pause ไว้ มันจะมีให้เลือกว่าจะ restart exercise ไหม คือหมายแบบเหมือนแบบเราออกกำลังกายอยู่แล้วแบบมีเพื่อนมาชวนคุยอย่างเงี้ย แล้วมีธุระธุระใหญ่หลวงอะไรเงี้ย คือแล้วแล้วแล้วเราแบบพักไปนานๆอย่างเงี้ยห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีอย่างเงี้ยครับ เรากลับมาเนี่ยมันก็เปื่อยหมดแล้วแหละ คือมันก็ไม่ค่อยได้ผลนะเนาะ เราก็มา reset this exercise ก็ได้ หรือว่าจะออก หรือว่าจะ resume นะครับ ก็เพื่อกลับไปที่เดิมแบบนี้ก็ได้นะครับ <coughs> โอเคนี่ jumping jack เสร็จแล้วใช่ปะแล้วมันก็จะให้พักอีก สามสิบ วินะครับ แล้วก็กดบวกได้เนี่ย บวกได้เลย โกงไปดิ <coughs> เสร็จปุ๊บก็ skip ไป ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็น standing bicycle crunch ครับผม ก็ท่าก็ดูง่ายเนาะทำยี่สิบทีนะ ไอ้คูณยี่สิบนี่นี่คือยี่สิบทีนะ อ่า ไอ S size คูณสิบนี่คือแต่ละข้างนะครับ แต่ละข้างเนี่ยทำสิบทั้งสองข้างรวมกันยี่สิบที โอเคนะ เข้าใจรู้เรื่อง โป๊ะเป๊ะ โป๊ะเป๊ะ รู้รู้รู้เรื่องนะครับผม โอเค ไปต่อ มานี้ปุ๊บ mountain climber ทุย mountain climber นะครับ ก็ S size นะครับ แต่ละ side แต่ละข้างเนี่ย ก็ข้างละสิบที บวกกันก็ยี่สิบทีเหมือนเดิมนะครับ Abdominal crunch อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็คือ crunch ธรรมดานี่แหละ อ่า สบายๆ นะ ต่อไป heel touch อันนี้จะบอกไว้ก่อนว่ามันเหมือนเป็น circuit training อย่างหนึ่งเลยนะ คือมันจะทำทำทำเสร็จปุ๊บก็พัก ทำเสร็จปุ๊บก็พัก คือเหมือนหนักสลับเบาอะ ช่วงช่วงสามสิบวิอะทำเสร็จปุ๊บก็พักสามสิบวิอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราทำสลับไปไปเรื่อยๆแบบเนี้ย มันก็จะเป็นการ burn ไขมันที่ดีอันหนึ่งเลยนะครับอ่ามีมีมีเวอร์ชันบอกด้วยนี่นี่ถ้า plank เห็นปะเห็นคำว่า standard กับ easily ปะ easily เลยเนี่ยอืม easier นะครับ คือมันจะมีเวอร์ชันง่าย นี่มีเวอร์ชันง่ายให้ด้วยนะ เป็นเล่นไปนะ อันนี้คือเวอร์ชันง่ายของของเขานะครับ อ่า standard ก็นี่มาตรฐาน plank นะครับ จัดไป จัดไปครับ ต่อไป ถ้าอะไร เหมือนเดิมนะครับ bicycle crunch นะครับผม โอเค ต่อไป mountain climber เหมือนเดิม โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาไว้เท่านี้แล้วกัน อันนี้พอกดออกใช่ปะมันก็จะบอกว่า just take a look คือเขาจะถามว่าแบบ เอ้ย ออกไหมอ่ะ อะไรเงี้ย เอ้ยทำไมออกอ่ะ เงี้ย มันบอกว่าถ้ายากอย่างยากเลย ไอแอนสองนี่อย่างยาก ไม่รู้ how to เออไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ก็แค่ดูดูดูเฉยๆอ่ะ เออ อันแรกคือก็แค่ดูเฉยๆ อะไรเงี้ย อืม เราก็กดออกมาก็ได้ ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับ ขวาล่างเนี่ย แล้วกดแคว้งแล้วมันก็จะมี มีโฆษณามานะครับ แล้วก็กดปิดไปนะครับ แอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับผม โหลดมาได้เลยนะครับ ก็เป็นแอปที่ถือว่าโอเคนะครับ คือเป็นเหมือนกับเราสร้าง Six pack ใน สามสิบ วันนะครับ เป็นเหมือน challenge นะฮะ ถ้าเกิดใครทำได้หมดนี่นะครับ แล้วก็คุมอาหารด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การคุมอาหารด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าแบบ เออออกกำลังกายหนัก แต่ว่ายังกินหนักอยู่อย่างนี้ก็มันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ Six pack เนาะ แต่ผมว่าโดยรวมอ่ะเป็นแอปที่โอเคนะครับ แอปหนึ่งเลยนะ เนี่ยมี beginner นะครับ มี intermediate แล้วก็มี advanced เลยนะครับ มี สาม ระดับให้เลยนะ แล้วก็แบบเป็นตารางออกกำลังกายถึง สามสิบ วันเลยใน หนึ่ง เดือนเลยนะครับผม ก็ Six pack in thirty day นะครับผมสำหรับการรีวิวแอปในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย เสียงแหบด้วย